สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงสวนแล้วนะครับ เอฟ ซี ขึ้นมาดูสวนยาง ให้ช่างพงเนาะว่า รกหรือยังนี่ครับรกแล้ว โอ้ส่วนสวนผมยังไม่ปลูกยางนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าฝนยังไม่ตกเนาะนี่ครับอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ครับ ออกไปไม่ได้เลยแดดนะครับ เอฟ ซี นี่แล้วรอฝนก่อนนะครับ ค่อยปลูกยางเนาะต้องขึ้นมาดูก่อนนะครับ เอฟ ซี หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วสงสัยจะได้ขึ้นมา ไถแล้วนะครับ เอฟ ซี หญ้าขึ้นมากแล้วนะครับนี่ครับอืมก็ดูเริ่มแล้วครับ เอฟ ซี มานี่ครับ เอฟ ซี ดูหมู่บ้านนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ฝนตกไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนฝั่งด้านภูตักมองนะทางบ้านผมนะครับ เอฟ ซี อันนี้ผมยืนอยู่ยืนอยู่ที่ภูหลวงเนาะนี่ครับ นี่ดินก็แห้ง แห้งแล้งปีนี้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เอฟ ซี นี่ครับ ไม่มีรอยเปียกรอยอะไรเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้ฝนตก ไม่แรง เขาว่าผมมาจะมาไต่เขียดวันนั้นนะครับ เอฟ ซี มาส่องเขียดเนาะก็เขาบอกว่า ไปทำไม ฝนไม่ตก ไม่มีน้ำโอ้โห ไปดูจริง ๆ ครับ เอฟ ซี ตามหนอง ตรงสระเนาะไม่มีจริง ๆ นะครับ ตรงสระที่เคยไปมันเกิดเป็นสระเป็นหนองธรรมชาตินะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็มานี่ครับโอ้แมลงก็บินอืมสวนยางช่างพงนะครับ เอฟ ซี เห็นแล้วเนาะฝั่งด้านโน้นก็มีแต่ภูเขาเป็นภูเขา อันนี้คือภูหลวงนะครับ เอฟ ซี นี่ไร่ผมมันอยู่ที่ภูหลวงนะครับอ่าสวนยางช่างพงก็ใบเขียวแล้วนะครับต้องขึ้นมาดู ไม่ได้ขึ้นมาดูตั้งนานแล้วนะครับ เอฟ ซี เพิ่งจะขึ้นมาวันนี้เนาะตั้งแต่ขึ้นมาไถเนาะนี่ครับอืมสวนยางช่างพงนะครับ ถึงนู่นนะครับ ยางกี่ต้นเนาะ สองร้อยต้น สองร้อยกว่าต้นนะครับ เอฟ ซี ตายเยอะเนาะ ตรงที่ไฟไหม้เนาะ นี่ครับ ผมก็มา ขึ้นมาดู ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอฟ ซี นั่ง ขึ้นมาถึงก็นั่ง อยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ถุนเถียง ออกแดดก็ร้อน นี่ครับ เป็น เถียงนะครับนี่ยังไม่เสร็จ ก็ไม่ นั่งอยู่ตรงใต้ถุนนะครับนั่งแถวขอนไม้ขอน นี่แหละครับพี่ซีนี่ตามขอนไม้เนาะ ท่อนไม้ขอนไม้ ก็ ดูครับ มา เนื้อชาติจะเดินออกแดดก็กลัว โทรศัพท์มันอะไรนะมันร้อนเนาะโทรศัพท์ร้อน ก็เลยไม่กล้าออกไปนะครับต้องดู ด้าน ยืนอยู่ในร่มนะครับ เอซี นี่ครับ เอซีคงเห็นเนาะ อืมอืมแมลงก็บินนะครับ เอซี นี่ครับ ชม บรรยากาศภูเขาไปด้วยนะครับ เอซี ใบไม้เขียว เขียวไม่เหมือนกันนะครับ เอซี สังเกตดูดีๆ อืม ภูตักมองเขียว เขียวดูชื่นนะครับดูภูหลวงเขียวแล้วเป็นเศร้าๆยังไงไม่รู้นะครับใบไม้นะครับ เอซี ต่างกันนะ ดูผมดูขึ้นมาดูวันนี้กับเมื่อ ดูอยู่ที่บ้านนะภูตักมองนี่ใบมันเขียวกว่า ไม่เศร้าแต่ภูหลวงนี่เศร้านะครับใบใบ คล้ายๆใบมันเหี่ยวนะครับพี่ซี นี่ มันแดดร้อนเนาะ ถ้าตกเย็นมาใบมันก็ ชื่น ใบมันก็จะไม่เหี่ยวนะครับถ้าตอนนี้โอ้โห ขนาดดูใบยางนะครับพี่ซี ใบยางพาราเนาะ ก็ ยัง เหี่ยวเศร้าๆเป็นยังไงไม่รู้ เพราะว่าแดดเยอะโอ้หญ้าของช่างพงก็ นี่ตามสวนยางพาราเนาะลูกอีกแล้วนะครับพี่ซี ถ้าช่างพงกลับมาแล้วก็จะบอกให้เนาะ ว่าหญ้ารกแล้วขึ้นไปตัด ขึ้นไปตัดได้แล้ว เดี๋ยวไฟมาปีหน้าก็ ไหม้หมดอีกนะครับ ไป ขึ้นมา ดูเฉยๆนะครับ มันแดดร้อนก็ไม่กล้าทำอะไร กลัว เป็นลม ถือขวดน้ำขึ้นมาด้วยนะครับ หนึ่งขวด ก็รอ นี่น้ำอยู่ใกล้ๆนี่ครับ เอฟ ซี ถ้าน้ำหมดก็ไปเอากันนะครับ เดินไปตักเอา เปิดเอาอยู่ในก๊อกน้ำ มีก๊อกน้ำให้อยู่นะครับ เอฟ ซี นี่ครับ เพราะว่า ขึ้นมาเลาะดู เลาะดูสวน จะได้ปลูกยางไหม ถ้าไม่ฝนไม่ตก ตกไม่แรงนี่โอ้ยสิ ปลูกไม่ได้นะครับ กลัวยางพาราตายเนาะ นี่ครับ หญ้าของช่างพง ขึ้นรกอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว อย่างว่าเนาะ นี่ครับ โอ้ เขียวเลย ไป กลับกันเนาะ เดินทางกลับบ้านนะครับ พี่ซี ขึ้นมาดูแล้ว มา นี่ครับ <coughs> ช่างสวนช่างพง สวนยางพารานะครับ พี่ซี ครับ อยู่ในที่ต่ำนะครับ อยู่ที่สูงนะครับ ก็เดินกลับบ้าน ทีนี้ก็เดินลงมาครับ ซี นี่ครับ สวนยางพาราของช่างพง รกอีกแล้ว ยังไม่มีน้ำเนาะ ฝนก็ยังไม่ตก ยางพาราก็เริ่มใบเขียวใบแก่แล้วครับ เอฟ ซี ใบเยอะเข้าเยอะเข้าและเยอะแล้ว อ่าผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ